ห้า โครงการ Management Trainee Update วันนี้วันที่ หก กรกฎาคมค่ะ มาดูกันว่ามีโครงการ Management Trainee เข้าใหม่อีก ห้า โครงการมีอะไรบ้าง เริ่มจาก หนึ่ง โครงการ Management Trainee ของ Tok Tok Accelerate Program ซึ่งกลับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งปีนี้เป็นของรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเด็กปี สี่ สมัครได้ ใครที่คาดว่าจะจบปลายปีนี้คุณสามารถเริ่มงานได้คือวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบหก แต่ถ้าหากจบไม่ทันก็สามารถไปเริ่มงานรอบที่เป็น หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบหก ได้แปลว่าอะไร หากว่าเราสมัครเข้าไป process คัดเลือกจบภายในเดือนธันวาค่ะ คุณต้องสามารถเริ่มงานได้ภายใน สอง รอบนี้ เพราะฉะนั้นเด็กปี สี่ สมัครได้ และปีนี้เป็นปีพิเศษที่เขาขยายรับคนที่มีประสบการณ์ทำงาน ไปจนถึงไม่เกิน สาม ปี ซึ่งก่อนหน้านี้ของ TokTok วาง position การจ่าย ห้าสิบเค บวกก็จริง แต่เขารับคนที่มีประสบการณ์ทำงานมาไม่เกิน หนึ่ง ปี ซึ่งปีนี้ขยายเพิ่มแล้ว เพราะฉะนั้นโอกาสเป็นของใครก็ตามที่จบมาแล้ว หนึ่ง ปี สอง ปี แต่ยังไม่เลย สาม ปีคุณยังสมัครได้อยู่ นี่คือโครงการ Management Trainee ของ TokTok ของปีนี้ชื่อว่า Accelerate Program ค่ะ ซึ่งเปิดรับสมัครแล้วจบตรีสมัครได้ ในขณะที่อีกหนึ่งโครงการโครงการที่ สอง เป็น Management Trainee ของ TokTok เช่นเดียวกัน แต่เป็นโครงการต่างประเทศหรือ จี บี เอส ค่ะ เหมาะสำหรับใครที่อยากจะไปโตแบบ global เพราะงานนี้จะต้องไปนะ เขาไม่ได้บอกว่าไปประเทศไหน แต่เป็น เอ พี เอ ซี หรือ Asia Pacific ก็แล้วแต่ว่าประเทศไหนที่เขาให้ไป เพราะฉะนั้นใครที่สามารถไปอยู่ต่างประเทศได้ในรอบ หนึ่งถึงสอง ปีนี้ก็สามารถสมัครเข้าไปได้ แน่นอนการวางการจ่ายขนาดอยู่ไทยยังได้ ห้าสิบเค บวก คุณไปต่างประเทศและนี่คือ TokTok นะ พี่ลักมองว่ายังไงก็ตาม หนึ่งร้อยเค มีถึงและเผลอๆเกินด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจยื่นสมัครเข้าไปได้เลย กระบวนการคัดเลือก process ของ TokTok มีอะไรบ้าง คุณต้องสอบข้อสอบ เอช เอส แอล และถ้าเมื่อผ่านแล้วจะได้ทำรอบ เอช อาร์ Interview และถ้าเมื่อผ่านรอบ เอช อาร์ จะไปต่อรอบการทำเคสสุดท้ายจะได้ Final Interview กับผู้บริหารระดับสูงนี่คือประมาณ สี่ รอบของ TokTok จะเป็นแบบนี้ โครงการที่ สาม Management Trainee ของคนที่เน้นการสัมภาษณ์ภาษาไทยกันบ้าง สาม โครงการ Management Trainee ของ ซี พี ออล New Gen ค่ะ กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซี พี ออล New Gen จะเปิดรับแค่ต้นปี แล้วก็ท้ายปีเท่านั้น ซึ่งแน่นอน ซี พี ออล คือ เซเว่น ซึ่งลักจะบอกว่าปกติถ้าจำไม่ผิดสัญญา ซี พี ออล สัญญาจะเป็นสัญญาประจำเราลองไปคุยกับเขาอีกทีนะ มันจะไม่ใช่ หก เดือน ถ้าจำไม่ผิดคือสัญญาเป็นสัญญาประจำเป็นสัญญาประมาณ สิบแปด หรือเท่าไหร่เดือนนี่แหละ แต่ว่าอะไรเวลาจบมาเนี่ยก็สามารถเหมือนเป็นพนักงานประจำได้เลย ลองไปคุยกับเขาอีกทีนึง พี่ลักไม่แน่ใจว่ายังเหมือนเดิมอยู่ไหม ซึ่งการวางงานจ่ายอยู่ในระนาบเลเวลประมาณ สี่สิบเค บวกๆ ซึ่งก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นรับรวมใดๆก็ตามแต่ถ้าใครสนใจอยากจะทำงานแล้วก็ใช้การสัมภาษณ์ภาษาไทยไปที่นี่ได้ ซึ่งเขาขอ TOEIC หกร้อย คุณต้องมี TOEIC ไปยื่นแนบด้วย คำถามคือแล้ว TOEIC ต้องใช้ ประมาณตอนไหนพี่ลักเพราะตอนนี้หนูยังไม่สอบ ปกติแล้ว TOEIC คุณจะต้องยื่นได้ก่อนวันเซ็นสัญญา เพราะฉะนั้นระหว่างนี้หากว่ายังไม่ได้ไปสอบ ก็ยื่นสมัครเข้าไปได้เลย ในขณะที่ถ้าเขาอนุโลมให้เราเข้า process คุณจะต้องยื่นใบ TOEIC นั้นก่อนวันที่จะเซ็นสัญญาอ่ะนี่คือโครงการที่สามอ่ะถ้าใครชอบก็ไปนะ งานนี้คุณจะต้องสามารถไป relocate ที่คือหลายพื้นที่คุณต้องสามารถไปได้ทั่วไทย ส่วน สอง งานแรกของ TokTok ค่อนข้างจะเป็นงานหลังบ้าน เพราะฉะนั้นจริตของใครเหมาะกับอันไหนก็เลือกเอา และ TokTok คัดภาษาอังกฤษล้วนๆ โอเคไหมอ่ะโครงการ Management Trainee โครงการที่ สี่ สาย Banking กันบ้าง สาย Banking กันบ้าง ไอตัวทิสโก้กลับมาเปิดรับ Management Trainee อีกแล้ว เป็นสายอะไรพี่ลักเป็นกลุ่มการวางกลยุทธ์สายของตัว retail ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าใครที่อยากทำงานสาย banking ของที่นี่ทิสโก้มีการเปิดรับจริงๆทุกไตรมาสเลย แล้วส่วนใหญ่เขาสัมภาษณ์ภาษาไทยนี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าไปจะได้ไปสอบสอบผ่านก็คือสัมภาษณ์เหมือนเขาจะสัมภาษณ์ประมาณ สอง รอบก็ผ่านได้เลย เพราะฉะนั้นใครที่อยากทำงานสาย banking เป็นการคิดกลยุทธ์วางแผนการขาย หรือวางแผนเกี่ยวกับสายของตัว retail ที่เป็น banking ก็สามารถสมัครเข้าไปได้เลย เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่านี่คืออีกหนึ่งโครงการที่กลับมาเปิดรับ และเขารับแค่คนที่จบโทเท่านั้นนะ ในเนี้ยที่พูดมา สี่ โครงการมีเฉพาะทิสโก้ที่รับคนจบโทเท่านั้น นอกนั้นจบตรีสมัครได้เลย ในขณะที่ถ้าเป็นของ TokTok คุณอยู่ปี สี่ คุณก็สมัครได้แล้ว แต่คุณต้องแน่ใจว่าคุณจะจบ ถ้าเป็นโครงการของ Accelerate Program หรือ เอ ดี พี คุณต้องจบก่อนอย่างน้อยสุดคือ หนึ่ง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบหก ส่วนถ้าใครจะไป จี บี เอส คุณต้องมั่นใจว่าคุณจะต้องจบการศึกษาก่อนปลายปี สองพันยี่สิบหก เพราะคุณต้องบินไปต่างประเทศในช่วงราวนั้น เพราะฉะนั้นก็บอกว่าใครนะสนใจอันไหนก็สมัครเข้าไป โครงการสุดท้ายค่ะ Management Trainee โครงการที่ ห้า เป็น MT ที่เข้ามาใหม่ของตัว Oppo Oppo เปิดรับ Management Trainee วางการจ่าย สามสิบห้าถึงห้าสิบเค งานเป็นงานหน้าบ้านเป็นการไปบริหาร store ไปงานไปเป็นการบริหารงานขายของตัว Oppo นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสารเกี่ยวสายเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถืออ่ะก็ไปได้ ซึ่งของที่นี่แน่นอนว่าการวางการจ่าย สามสิบห้าถึงห้าสิบเค อาจจะจ่ายไม่เท่ากัน ตรี rate หนึ่งโท rate หนึ่งหรือมีประสบการณ์ก็อีก rate หนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นใดๆมันอยู่ในช่วงนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดก็คือว่าของ Oppo รับรวมจริงๆเกิน สิบ สี่สิบเค บวกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครไปนะอ่ะก็พลาดไม่ได้ Oppo สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยอะไรภาษาอะไรพี่ลักภาษาไทยนะ Oppo ค่อนข้างสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยมีภาษาอังกฤษบ้างนะ เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่านี่คือ ห้า โครงการที่กลับมาเปิดรับสมัครนี่ยังไม่รวมโครงการอื่นที่กำลังคัดเลือก หรือเปิดรับสมัครไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าใดๆใครสนใจอันไหนสมัครเข้าไปได้เลย ส่วนใครจะปรึกษาเข้าโครงการ Management Trainee ทั่วไทยปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์ และถ้าใครจะเตรียมความพร้อมในการเข้าโครงการ Management Trainee ไปเองใช้เซตหนังสือ เซตหนังสือเหมาะกับอะไรบ้างในนี้ เช่น ซี พี โอ New Gen ใช้เซตหนังสือได้ ตัว Tisco ก็อาจจะสามารถใช้เซตหนังสือได้ ในขณะที่อีกตัวหนึ่งที่ใช้เซตหนังสือได้ก็อาจจะเป็น Oppo แต่ใดๆนะ ดีที่สุดในนี้ก็คือสอนสด แต่ถ้าอยากจะรู้มากขึ้นใช้คอร์สเรียนออนไลน์ได้ คอร์สสอนสดกับคอร์สเรียนออนไลน์ต่างกันตรงที่คอร์สเรียนออนไลน์ให้ความรู้กับเรา รู้ว่า MT กำลังตามหาอะไรไปผ่านแต่รอบคุณต้องมีอะไรบ้าง กรรมการกำลังตามหาอะไรต้อง acting นำส่ง หรือคิด create อะไรแบบไหนยังไงบ้างจะมีบอกไว้ แต่ถ้าคลาสสอนสดคุณจะถูกฝึกให้โต้ตอบ real time ณตอนที่อยู่กับพี่ลักษณ์ซึ่ง seven day คือ เจ็ด วันวันละ สอง ชั่วโมง คุณจะต้อง active แบบนั้นตลอดเลย มันเลยทำให้เรามีไหวพริบ ซึ่งตอนไปอยู่หน้างานพี่ลักษณ์ไม่เคยสอนให้พวกเรา fix โจทย์แปลว่าโจทย์จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ตามร้อยแปดพันเก้าคุณจะรับมือมันได้ดีถ้าคุณรู้เทคนิคและคุณฝึกไหวพริบไปแล้ว ความมั่นใจมันจะอยู่ในระดับแววตาแววตา เพราะฉะนั้นใครที่จะเตรียมจากเวอร์ชันไหนปรึกษาเข้ามาได้เลย ส่วนใครอยากพี่ลักษณ์เช็คเรซูเม่ให้พี่ลักษณ์เช็คฟรีนะ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรปรึกษาเข้ามาได้ วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ